เป็นไหมครับ อยากเรียนรู้แต่เห็นเอกสารเป็นร้อยเป็นพันหน้าแล้วมันไม่ไหวอ่ะ หรือบางทีเจอศัพท์ยากๆทีหนึ่งก็ง่วงเลย หรือฟังบรรยายแล้วตามไม่ทัน ไม่มีโอกาสได้ถาม วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำ AI ที่ช่วยให้การเรียนรู้ง่ายขึ้น ก็คือ NotebookLM ที่จะช่วยสรุปข้อมูลจำนวนมากให้เรา ตอบคำถามเรา ช่วยทำสื่อการสอนให้เรา สามารถใช้ได้ผ่านทั้งแอปและหน้าเว็บนะครับ นี่คือหน้าตาของ NotebookLM 1 โน้ตบุ๊กหมายถึง 1 หัวข้อที่เราศึกษา มีทั้งโน้ตบุ๊กของเราเอง จะอยู่ในหน้าโน้ตบุ๊กของฉัน และโน้ตบุ๊กที่แนะนำเป็นโน้ตบุ๊กที่คนอื่นสร้างไว้ มีทั้งของ Google Research เอง แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างโน้ตบุ๊กนะครับ เข้ามาครั้งแรกมันจะให้เราอัปโหลดแหล่งข้อมูล แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของโน้ตบุ๊กก่อน จะแบ่งเป็น 3 ส่วน ซ้ายสุดคือกล่องแหล่งข้อมูล ที่เราจะสามารถอัปโหลดไฟล์ เป็นคลิป เป็นข้อความ หรือแม้แต่คลิป YouTube ก็ได้ ตรงกลางจะเป็นช่องแชทที่เราไว้โต้ตอบสอบถามต่างๆกับ AI ส่วนด้านขวาคือ Studio ที่ไว้ทำสื่อต่างๆ เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มเพิ่มแหล่งข้อมูลที่เราจะศึกษากัน กล่องด้านบนเราสามารถพิมพ์เพื่อค้นหาเนื้อหาที่เราต้องการศึกษา หรือจะใช้ Deep Research ก็ได้ เราจะอัปโหลดไฟล์ หรือว่าเชื่อมต่อกับ Google Drive หรือใช้ YouTube ก็ได้ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้คลิป YouTube ซึ่งวันนี้ผมจะใช้คลิปของทางช่องเองที่เกี่ยวกับการใช้งาน Suno เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อมันอัปโหลดเสร็จแล้ว จะสังเกตว่าด้านซ้ายมันจะปรากฏแหล่งข้อมูลของเราขึ้นมา ซึ่งเราสามารถเพิ่มเติมแหล่งข้อมูลในหัวข้อเดียวกันได้ ตรงกลางจะเป็นเนื้อหาสรุปข้อมูลที่เราให้ไว้ ซึ่งเราสามารถพิมพ์สอบถามมันเพิ่มเติมได้ในหัวข้อที่เราสงสัย โดยมันจะมีคำถามแนะนำมาให้ เราสามารถกดเพื่อให้มันตอบได้ เมื่อเรากดมันจะไปดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลของเรา โดยที่มันจะไม่ได้เข้าไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการศึกษาในหัวข้อเฉพาะ แล้วก็ลดอาการหลอนได้ มันก็จะตอบในหัวข้อที่เราสงสัยแล้วก็อ้างอิง เนื้อหาในแหล่งข้อมูล สิ่งวิเศษอีกอย่างของ NotebookLM คือมันสามารถผลิตสื่อให้เราได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ถนัดการเรียนรู้ผ่านการอ่าน แต่ว่าผมชอบฟัง บางครั้งเราเอาไปฟังในรถหรือเวลาว่างได้ มันสามารถทำเป็นคลิปเสียง มีคนโต้ตอบกัน ไม่ได้เป็นการอ่านแบบน่าเบื่อ โดยที่เราสามารถระบุ แนวในการที่ทำเป็นคลิปได้ อย่างเช่นทำเป็นข้อมูลเจาะลึก เป็นวิจารณ์ เป็นโต้เถียง อันนี้ผมก็จะลองสร้างให้ดูนะครับ นอกจากคลิปเสียงก็ยังสามารถทำเป็น My mapping หรือแผนผังความคิด Infographic หรือถ้าคุณเป็นนักศึกษาคุณต้องการทำแบบทดสอบเพื่อเตรียมสอบ มันสามารถทำแบบทดสอบให้เราได้ หรือแม้แต่ทำคลิปวิดีโอมันก็สามารถทำให้เราได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่มันทำออกมาหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือ My mapping มันก็จะมีหัวข้อต่างๆ ที่เราสามารถกดดูย่อยลงไปได้ ยิ่งเนื้อหาเราละเอียด มันก็ มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น ซึ่งประโยชน์ของ My mapping ก็คือทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เราสามารถดาวน์โหลดก็ได้ ต่อไปเราลองมาดู Infographic โอเค มันก็จะทำเป็นภาพประกอบรวมถึงสรุปใจความสำคัญหัวข้อต่างๆ ให้เราเลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้เป็นสื่อการสอนต่อก็ได้ หรือว่าใช้ในการทำความเข้าใจส่วนตัวของเรา สามารถดาวน์โหลดได้แชร์ได้ เราลองมาฟังคลิปเสียงกันบ้าง
ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลกเลย นั่นก็คือการมาถึงของเครื่องมือสร้างเพลงด้วย AI ที่เปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ดนตรีไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เราจะพิจารณาจากข้อมูลของเครื่องมือที่โดดเด่นมากตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Suno ซึ่งโฆษณาว่าใครๆก็สามารถสร้างเพลงคุณภาพสูงได้จากแค่การพิมพ์ข้อความ
ซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างที่น่าสนใจแล้วก็ต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามหลัก
สร้างคำสั่งที่ละเอียดขนาดนี้
ว่าอย่างไรก็ตาม ผมยังคงเชื่อมั่นว่า Syntuno ได้ทลายกำแพงในการเข้าถึงการสร้างสรรค์ดนตรีลงอย่างมีนัยสำคัญ
ครับผมก็เปิดให้ฟังเป็นตัวอย่าง จะเห็นว่ามันทำให้การเรียนรู้มันน่าสนใจขึ้นมาก แล้วก็ไม่น่าเบื่อ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ว่าเป็นคลิปมันทำออกมาเป็นยังไงนะครับ
เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าในหัวเรามีทำนองเพลงลอยขึ้นมาเลยนะ แต่แบบจะทำยังไงให้มันกลายเป็นเพลงจริง ๆ ได้ล่ะ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกัน คืออยากมีเพลงเป็นของตัวเองมากๆ แต่พอมันนึก ขอแนะนำดนตรีแม้แต่ กว่าว่ามันทำได้ยังไง สุดคือไม่ว่าไอเดียจะมาตอนไหน ก็หยิบขึ้นมาสร้างเพลงได้
ก็จะเห็นว่ามันจะทำเป็นคลิปมีทั้งภาพประกอบแล้วก็เสียงบรรยายให้เรา เราอาจจะสามารถไปอัปโหลดลง YouTube หรือว่าใช้สอนเด็กก็ได้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาดู โน้ตบุ๊กที่ทาง Google ทำไว้ซะหน่อย ผมว่าน่าสนใจ รายงานผลประกอบการของ 50 บริษัทชั้นนำ ถ้าเราลองดูเนี่ยเขามีแหล่งข้อมูลกว่า 168 แห่งนะครับ เป็นผลประกอบการ Q1 ของ Alibaba Alphabet หรือ Amazon ซึ่งเราสามารถกดถามได้ พิมพ์เป็นภาษาไทยถามได้ ทั้งที่เนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษ เขาทำสื่อมาให้เราด้วยเป็นสไลด์ เพื่อให้เราสามารถศึกษาได้ง่ายๆ ผมว่าตลาดหลักทรัพย์ไทยหรือหน่วยงานที่มีข้อมูลเปิดจำนวนมาก จัดเก็บข้อมูลลักษณะนี้ก็น่าสนใจ เพื่อให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติสามารถเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นสำหรับเนื้อหาวันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน หากชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ